จงใจเมื่อกี้นี่นะ ไม่ฮะช่วงนี้กำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะห้ามจงใจนะคุณ เค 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 นะ ต้องบอกว่า ให้เขากล่าวออกมานะว่าเขาจะ จะจะไปโดยดีหรือว่า จะจะยอมถอยไหมฮะ ต้องช่วงนี้กำลังฮิตนะ แค่บอกว่าจะยอมถอยหรือเปล่าฮะ ช่วงนี้กำลังวลีเด็ดนะฮะ จะยอมถอยหรือว่าจะ มีเรานะไม่มีเขานะมีเขาไม่มีเรานะเรียกว่า ช่วงนี้กำลังฮิตนะวลีนี้นะ นี่คือเมกาแมนภาคสองฮะ เป็นภาคที่สนุกมากนะฮะแล้วก็ บอกได้เลยนะว่า ภาคนี้นี่ ร้อยศูนย์พัน อย่าไปพูดอย่างนั้นสิฮะเดี๋ยวเกิดเขาผลงานดีนะฮะก็ เรียกว่านะฮะ